Office Day กลับมาอีกแล้วทุกคน ไปทำงานที่ออฟฟิศกันเถอะ หลายๆคนสงสัยแล้วสิว่าทำไมเราถึงไปทำงานที่ออฟฟิศ แน่นอนค่ะ ออฟฟิศเรายัง work from home อยู่นะ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์ จริงๆแล้วเราต้อง work from home แต่บังเอิญตอนเย็นเรามีนัดเราก็เลยไป work from office กัน เดินทางด้วยเรือเหมือนเดิมคลองแสนแสบอย่างร้อน พอมาถึง Central World เราต้องเติมพลังกันด้วยลาเต้เย็นๆจากอาริกาโตะค่ะ ถ้าถามว่าทำไมซื้ออาริกาโตะ มีคนเคยบอกเราว่าเราชอบกินกาแฟโอ่ง เข้าใจคำว่ากาแฟโอ่งไหม ขอปริมาณเยอะๆไว้ก่อน เดี๋ยวมันไม่ตื่น มาถึงกันแล้วออฟฟิศที่เรารักกัน สว่างไสวแสบตาหมายถึงเสื้อของเรานั่นเอง ทำไมถึงใส่สีส้ม เพราะว่าจริงๆเสื้อตัวนี้จับคู่สียากมาก ไม่รู้จะเอาไปใส่กับอะไร แล้ววันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์สีส้มสำหรับเรา เพราะว่ามันแจกความสดใสให้กับหลายๆคนได้ แต่ถามก่อน แจกความสดใสให้ใคร วันนี้ไม่มีใครมาทำงานออฟฟิศกันหรอก แต่ก็มีบางคนที่เขาเข้านะ แอร์วันนี้หนาวมาก หยิบเสื้อก็คือไม่ได้ดูแอร์ ไม่ได้ดูอุณหภูมิอะไรเลย เวลาที่มาถึงก็ใช้เวลานิดนึงในการจัดโต๊ะนะจ๊ะ เอาอุปกรณ์ทุกอย่างที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นยาดม ยาหมอง ยาปวดหัว ยาหยอดตา เอาคอมพิวเตอร์มาตั้ง ก็อย่างที่เห็นกว่าจะได้เริ่มทำงาน เออ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย เนี่ย น้ำตาทงน้ำตาเทียม ครบ จัดโต๊ะเรียบร้อย เริ่มทำงานกันดีกว่า กว่าจะได้ทำ อืม ลีลาเหลือเกิน อ่า จัดท่านั่งอีก งง ยัง ยังไม่ทันไร กาแฟหมดแล้ว ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลย เที่ยงอีกแล้ว กินข้าวกันข้าวหมูย่างกับ แกงจืด ฟักตุ๋นมะนาวดอง บวกกับไก่ตุ๋น หืม อร่อยมากเลย เราชอบไปกินข้าวที่อมรินทร์นะทุกคน รู้จักอมรินทร์ใช่ไหม อมรินทร์จะมีฟู้ดคอร์ทอยู่ที่ชั้นสี่ อร่อยมาก ราคาดีมาก แต่บอกก่อน เรากินอยู่ร้านเดียวนะที่พูดมา กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว กาแฟโดสสองต้องมาแล้ว ลิซึมที่เดิม เหตุผลชอบกินกาแฟโอ่ง เห็นไหม สองแก้วแป๊บเดียวหมดอีกแล้ว เดินไปเดินมาเพื่อ ปรับโต๊ะกันให้ดูหน่อยว่า อืม ขออนุญาตอวด โต๊ะเราปรับได้อะเนาะ ขออวดนิดนึง เปล่าจริงๆ กินกาแฟก็แล้วง่วงค่ะ ปรับโต๊ะยืนซะ ยืนสักพักเข้าห้องน้ำอีกแล้ว อืม ส่องกระจกนิดนึง เอาวิวจากโต๊ะที่เรานั่งมาให้ดูทุกคนก็จะเห็น บี ที เอส อากาศหนาวแค่ไหนโปรดดูในคลิป ผ้าห่มก็เอาไม่อยู่ มือเย็นไปหมดแล้ว ยังค่ะ ตอนเย็นๆ ฝนมาอีกแล้ว มีนัดซะด้วยเย็นนี้ ยังไม่พอขออนุญาตกลับไปเติมโดสอีกแล้ว โดสครั้งนี้เป็นอะไรน่ะเหรอ โคคาโคล่าซีโร่เท่านั้น และนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ค่อยอยากเข้าออฟฟิศ กินแล้วกินอีกกินเป็นมาเล่น กินจนตูดบานเบอร์ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกกูเองนี่แหละ ยังไม่พอค่ะ เทสโตและเลอย่างละห่อ ตามด้วยน้ำส้ม ใส่กับโซดา โอ้ยตายแล้ว วันวันหนึ่งกี่พันแคลวะเนี่ยกู เป็นไง ดูเครียดไหมเปล่ากลัวสูตรนี้ไม่ได้ มาค่ะ เต็มมือ นั่งทำงานกันต่อดีกว่า ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวันนี้ กินอย่างเดียวค่ะทุกคน ทำงานกันไปได้สักพัก ก็ถึงเวลาเลิกงาน กลับบ้านอีกแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วเรามีนัดนั่ง บี ที เอส ไปแล้วกันนะทุกคน วันนี้เราก็ใช้เวลาเดินทาง บี ที เอส ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าถามว่าเราจะไปไหนเรากำลังจะไป ปู่เจ้าจ้ะ สถานีปู่เจ้า
แล้วแล้วก็มาถึงแล้ว บี ที เอส ปู่เจ้า มีคนมารับ ไปค่ะ ไปกินข้าวกันหิวข้าวมากเลย หิวข้าวไหม หิวเนาะ เราก็หิว
ข้าวหมูแดงเจ้าเด็ดเจ้าดัง อร่อยที่สุดในย่านรามคำแหง แล้วก็ตามด้วยของหวาน กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่บ๊ายบาย